สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มิสเตอร์ไฟเบอร์ทีมจะพามารู้จักกับถังบำบัดกลิ่นนะครับ ถังบำบัดกลิ่นหรือที่เรียกว่า scrubber มันคืออะไร มันใช้บำบัดกลิ่นจาก อุตสาหกรรมภายในโรงงาน เช่นพวกกลิ่นตะกั่วกลิ่นกรด ไอกรด พูดง่ายๆคือเป็นตัวที่บำบัด อากาศเสียให้เป็นอากาศดีนั่นเอง แล้ววันนี้เราพาเพื่อนๆทุกท่านมาที่ สระบุรีนะครับ มาดูการเคลือบภายในถังไฟเบอร์กลาสซึ่งเป็นถังที่เชื่อม เพิ่งจะเสร็จ งานนี้เขาจึงต้องให้เรามา service ภายในถังเพราะว่า มันจะต้องสัมผัสอยู่กับน้ำไอกรดด่างสารเคมีตลอดเวลา ซึ่งมันจะทำให้เสียเร็วมาก เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาคือการเคลือบภายใน อันนี้เราก็กำลังดำเนินการลงใยแก้วและเรซินด้วยไฟเบอร์กลาสนะครับ ข้างในจะเคลือบหนา 3 ชั้น หลังจากนั้นเราจะรอให้มันแห้งแล้วก็กระเถิบไปในพื้นที่ถัดไป เพราะมันมี3 section เราก็จะเคลือบภายในทั้งหมดตามขอบตามรู แล้วก็เก็บบริเวณรอยต่อแนวเชื่อม การเข้าไปเคลือบก็ต้อง protect อย่างดีนี่ครับ หลังจากที่เคลือบเสร็จแล้วก็จะเป็นผิวประมาณนี้ เพราะว่าเราลงสีเทาให้ นะครับ ผิวก็ออกมาอย่างสวยงามอย่างที่เห็นนะครับ ใช้งานได้อีกยาวนาน ภายในก็จะต้องมีการเป่า blower ทั้งเป่าเข้าแล้วก็ดูดออก ทีมทำก็จะต้องใส่ หน้ากาก 3M นี่ครับ ใช้ blower เป่าเข้าแล้วก็ดูดออก หลังจากนั้นเรามาเคลือบภายนอกกันบ้าง ภายนอกก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ว่าผิวเหล็ก จะต้องสัมผัสอยู่กับไอเคมีด้านนอก แล้วก็ฝนแล้วก็แดดตลอดเวลา เราก็จึงทำการปัดผิวเพื่อให้สนิมออกไปบางส่วนนะครับ แล้วก็ทำการลงรองพื้นเพื่อที่จะทำการปูใยแก้วชั้นต่อไป หลังจากนั้นเราเริ่มปูนะครับใยแก้ว ตัดให้มันได้สัดส่วนนะครับ แล้วก็ปะ เป็นช่วงรอยต่อกันนะครับ ทั้งตัว body ทั้งตัวก้น แล้วก็ทั้งตัวฝามันนะครับ ลงชั้นแรกก็จะจางๆแบบนี้ นี่เราเพิ่มชั้นเข้าไปรวมทั้งที่ ถังเก็บน้ำด้วยนะครับ หลังจากนั้น พอแห้งแล้วเราก็มาซ้ำ พออากาศดีๆ มันก็จะแห้งเร็วนะครับ นี่เราก็จะเป็นการเก็บงาน ข้างนอกจะเคลือบ2ชั้น แต่ความทนทานได้เลยทีเดียวเชียว เพราะว่าเป็นการโปรเทคไม่ให้เกิดการกัดกร่อนเท่านั้นเอง ทั้งหน้าแปลนและคอหน้าแปลนแล้วก็เก็บงานทั้งหมดนะครับ ภายนอก ก็ใช้งานได้อย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นผลงานของ Fiber Team Engineering นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เพจ หรือเบอร์ 062-935-2454 สวัสดีครั บ